ช่วงนี้นะคะจะพาไปทานอาหารอร่อยกันที่จังหวัดสตูลค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เทศบาลตำบลกำแพงจังหวัดสตูล ได้จัดงานมรกตอันดามัน มหัศจรรย์อาหารอร่อยของดีละงู ครั้งที่ 17 ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ ค่ำวันนี้นะคะที่บริเวณสนามตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูล นายสักระกบิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดงานมรกตอันดามัน มหัศจรรย์อาหารอร่อยของดีที่ละงู ครั้งที่ 17 ประจำปี 2568 โดยมีนายคณิตคงช่วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และนางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายวิชิตแซ่ลิม นายกเทศมนตรีตำบลกำแพง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ ผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สื่อมวลชน นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในงานนั้นมีประชาชนได้ร่วมการซื้อสินค้า และถ่ายภาพตามจุดเช็คอิน ซุ้มอุโมงค์ไฟ และดอกไม้สีสันนานาพันธุ์บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
สำหรับงานมรกตอันดามันมหัศจรรย์อาหารอร่อยของดีที่ละงูครั้งนี้นะครับเทศบาลตำบลกำแพงจัดขึ้นเพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์อาหารและสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดสตูล รวมร้านค้ากว่า 130 ร้านค้านะครับให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ตลอดจนสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยตลอดการจัดงานทั้ง 7 วัน 7 คืนนะครับจะมีการจำหน่ายอาหารและเมนูอาหารพื้นเมือง อาหารทะเลและก็สินค้าโอท็อปรวมไปถึงมีการแสดงดนตรีมหรสพต่างๆ การแข่งขันการประกวดนกกรงหัวจุก และนกบินหลาดงด้วยนะครับ ส่วนไฮไลท์ก็คือมีการชมทุ่งดอกทิวลิปที่ส่งตรงมาจากภาคเหนือนะครับ โดยประดับประดาให้ชาวสตูลและนักท่องเที่ยวได้เห็น พร้อมกับประดับไฟแสงสีตลอดแนวถนนของการจัดงาน จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสตูลในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมงานได้นะครับ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้ และงานจัดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับของน่ากินทั้งนั้นเลย
ใช่ โอ้โหโดยเฉพาะอาหารทะเลนะ
ใช่แล้ว
สดๆเลยจากทะเล
ครับนอกเหนือจากเมื่อกี้มีทะเลก็มี
ค่ะ
ดอกไม้จากเมืองเหนือมาประดับประดาให้พี่น้องชาวจังหวัดสตูลได้ชมอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
อืม ค่ะ